Woke up this morning feeling fine. There's something special on my mind. Last night I met a new boy in the neighborhood. Oh yeah. Something tells me I'm into something good. Tells me I'm into something. He's the kind of boy who's not too shy, and I can tell him he's my guy. He danced close to me like I hoped he would. He danced with me like I hoped he would. Something tells me I'm into something good.
ขอพระเป็นเจ้า แม่พา ประทานพระพระพร ให้คู่บ่าวสาว อยู่เย็นเป็นสุข เปี่ยมด้วยความรัก อายุยืนนาน
พี่น้องที่รักยิ่งในนามของพระศาสนจักรข้าพเจ้าขอ ต้อนรับท่านคุณอรรถวุฒิทองบุญศรีและคุณนันนาประสิทธิ์ศรีเผ่าสุคน ทั้งสองก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่คือชีวิตสมรสต่อหน้าพระแท่นบูชาศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าโปรดทำนุบำรุงความรักของทั้งสองและบิดามารดาญาติพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกๆท่านที่มาร่วมในพิธีบูชาศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อวิงวอนขอพระพรจากพระเจ้าสำหรับคู่บ่าวสาวทั้งสอง
อ่าก็วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันเด็กบ่าวสาวได้แต่งงานกัน เจ้าสาวสวยมาก ไอซ์เป็นเพื่อนผู้ชายคนแรกในรุ่นที่แต่งงานคนแรกเลย ก็ขอให้รักกันนานๆละกัน มีลูกไวๆนะ ได้อุ้มหลานคนแรกของรุ่น
ยังไงเนี่ยเอ่อใช้ใช้ขอให้ใช้ชีวิต คู่เนี้ยมีความสุขไปแบบให้ยาวนานที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหากระทบกระทั่งกันเนี่ยขอให้นึกถึงวันนี้ ให้ดีครับ
ค่ะ ขอให้ลูกทั้งสองจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา ขอให้ลูกทั้งสองจงมีชีวิตที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ่งไหนที่มัน หนักหนาสาหัสก็เอาอย่าเอามาคิด คิดในสิ่งที่ ควรจะคิด อย่าเอาความหลังอะไรอะไรมาคุย ขอให้รักกันยิ่งนาน
เมื่อเข้าสู่ชีวิตสมรสเช่นนี้แล้วท่านทั้งสองพร้อมที่จะรักและยกย่องให้เกียรติแก่กันและกันจนตลอดชีวิตหรือ
ครับ
ท่านทั้งสองพร้อมที่จะน้อมรับบุตรซึ่งพระเจ้าประทานให้และอบรมเลี้ยงดูตามกฎของพระคริสตเจ้าและพระศาสนจักรหรือ
ครับ
โดยที่ท่านทั้งสองมีเจตจำนงจะสมรสกันขอจับมือขวาของกันและกัน เพื่อแสดงความสมัครใจต่อหน้าพระเป็นเจ้าและพระศาสนจักรของพระองค์
ผมนายอนุวงศ์ศรีขอรับอันนาประสิทธิ์ศรีเผาสุคนธ์ภรรยา และขอสัญญาว่าผมจะซื่อสัตย์ กับคุณทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ทั้งเวลาป่วยและเวลาสบาย เพื่อรักและยกย่องให้เกียรติคุณกว่าชีวิตจะหาไม่
ตอนใส่
คุณอันนาประสิทธิ์ศรีเผาสุคนธ์ ขอรับแหวนวงนี้เป็นเครื่องหมายแสดงความรักและความซื่อสัตย์ของผม
ครับพี่น้องที่รักพิธีมงคลสม รสของคู่บ่าวสาวสำเร็จลงแล้วเราแสดงความยินดีในการปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวทั้งสอง
Someday, when I'm awfully low, when the world is cold, I will feel a glow just thinking of you.
ขอบคุณมากนะครับที่ตอนเลี้ยงลูกตลอด ครับผมขอให้รักกันนานๆมีลูกกันเยอะ
Yes, you're lovely.
อันนี้จะส่งตัวแทนเป็นตุ๊กอวยพรก่อนนะคะ โอเคแล้วนานแล้ว ใจระวังหลอกอีก
There is nothing for me but to love you and the way you look
ให้มีความสุขนะ เหมือนตุ๊กทุกประการค่ะ
<laughs> With each word.
รู้จักกับเจ้าบ่าวมาสิบปีอะครับตั้งแต่เรียนมปลายปีนี้ก็ดีใจมากครับที่เห็นเพื่อนเป็นฝั่งเป็นฝา ครับขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยครับ
And that laugh.
เลย
รู้จักน้องมาหลายปีแล้วนะคะ ก็ยินก็ดีใจที่ได้เห็นน้องในวันนี้
สำเร็จสักทีครับ ดีใจด้วย
หวังว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่มันก็เหมือนการได้ก้าวเดินออกไปครั้งใหม่ ไปสู่เส้นทางที่จะมีคนเดินร่วมทางไปตลอดแล้วหวังว่าคงใช้เส้นทางนี้ไปด้วยกันตลอด
ขอให้ทั้งสองมีความสุขมาก
มีความสุขมากๆครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอให้มีความสุขมากๆนะ
วันนี้ค่ะไอ้กับเล็กขอให้ทั้งสองคนมีลมหายใจซึ่งกันและกันลมหายใจเดียวกัน
ก็ยินดีด้วยนะครับกับไอซ์แล้วก็คงจะคงจะเป็นครอบครัวที่ที่อ่าน่ารักครอบครัวหนึ่งอะนะครับ แล้วก็อยากให้มีหลานเร็วๆเพราะว่าเพื่อนรุ่นเรายังไม่มีใครมีหลานเลย
เล็กไอซ์ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ขอให้อ่ามีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะรีบๆปั๊มปั๊มลูกกันเลยนะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ก็ยินดีกับไอซ์แล้วก็เจ้าสาวด้วยนะครับขอให้รักกันนานๆอยู่ตรงนี้ที่เธอครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
Mm, just the way you look tonight.
So raise your glass if you are wrong in all the right ways. All my underdogs, we will never be, never be anything but loud and nitty gritty, dirty little freaks. Won't you come on and come on and raise your glass? Just come on and come on and raise your glass. Slam, slam, oh hot damn. What part about it don't you understand? Wish you just freak out. Freak out already. Can't stop coming in hot. I should be locked up right on the spot. It's so on right now.